โอ้โหสำหรับใครที่กำลังมองหารถ เจ็ด ที่นั่งสวยๆนะครับผมคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่โฟกแนะนำเลยก็เป็น Isuzu MU-X ตัว หนึ่งจุดเก้า Ultimate นะครับคันนี้ลูกค้าออเดอร์รถซื้อรถแบบไม่เห็นรถรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นเองอะมาดูในส่วนของตัวหน้ารถนะครับผมก็เป็นมีกระจังหน้าพร้อมแบบเดิมๆสวยๆเป็นแบบโครเมียมนะครับพี่เป็นแบบโครเมียมเลยมาพร้อมขอบที่ขอบ ยี่สิบ ครับผมมาขอบ ยี่สิบ นะครับผม ตัวนี้พิเศษก็คือด้านหลังจะเป็นหลอดไฟแบบ แอล อี ดี นะครับพี่แล้วก็มีระบบเปิดปิดครับผมเปิดปิดท้ายนะครับผม แบบอัตโนมัตินะครับพี่กดปุ๊บเปิดได้เลย อ่ะ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับน่าจะกดไม่โดนอ๋อรถล็อกนะครับ ต้องปลดล็อกก่อนนะครับผมถึงจะเปิดได้นะครับ นี่ครับผมเป็นระบบอัตโนมัติเลยนะครับพี่ บอกเลยว่าสำหรับใครที่กำลังมองหาเจ็ดที่นั่งครับด้านหลังกว้างๆเลยครับผมอาพับได้ครับเก็บของได้เยอะเลยนะครับพี่พร้อมมีที่ชาร์จแบตด้วยนะครับสามารถเสียบชาร์จได้เลยนะครับพี่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นรถที่กว้างมากๆครับผมถ้าเทียบกับพวก Fortuner ก็สูสีกันครับกว้างพอๆกันเลยสำหรับใครที่หารถแบบนี้ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับมาดูในส่วนของภายในกันดีกว่าในส่วนของภายในก็เป็นเบาะสีครีมสวยๆตัวนี้เป็นตัว Ultimate คือตัวท็อปสุดแล้วนะครับเกียร์ออโต้นะครับพี่ เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย รุ่นนี้จะมีสองแบบครับแบบเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็เครื่อง สามพัน นะครับพี่สำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวสวยๆนะครับผมแบบนี้เลยรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้กับไมล์เหลือย่อมแมวคันนี้ไมล์หลักหมื่นก็ add ไลน์มาที่ แอท สามสามสาม เอ หรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ห้า สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง ครับสวัสดีครับผม